พิธีสมโภชรอยพระพุทธบาท พระพุทธรัญจกร ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร แขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย พร้อมคณะผู้ติดตาม นายนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายนพรัตน์ เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และเอกอัครราชทูตประเทศอินเดียประจำประเทศไทย ถวายการต้อนรับ พร้อมทั้งพระภิกษุและสามเณร วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเป็นพุทธบูชาฉลองพุทธชยันตี ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ครบ 2,600 ปี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณ ด้านพระปัญญา คุณพระมหากรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ เพื่อให้ชาวพุทธได้รู้และเข้าใจตำราการบูชารอยพระพุทธบาท เพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้มั่นคงมากขึ้น เพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา เพราะรอยพระพุทธบาทที่ประทับนั้น หมายถึงความมั่นคงที่จะทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เดินตามเพื่อความหลุดพ้น คือเดินจากความทุกข์ไปหาความสุขที่แท้จริง เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวพุทธได้ตั้งกองทุนเผยแพร่ธรรมในแดนพุทธภูมิและทั่วโลก เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอินเดีย อันเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนามากกว่า 2,000 กว่าปี เพื่อให้ความสัมพันธ์ทางศาสนา เศรษฐกิจ และสังคมวัฒนธรรม ประเพณีภาษาให้มั่นคงสืบไป โดยภายในงานได้มีการเปิดให้พุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้กราบนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท พระพุทธรัญจกร และเวียนเทียนประทักษิณ3รอบ การเจริญพระพุทธมนต์ การบรรยายธรรม และการเจริญจิตภาวนาเป็นต้น
อ ดีตการผ่านมา ทางเบื้องหน้าและปัจจุบัน ตลอดทางสามการ อภิวันประพลมาน ดอกไม้ มีสี